ต้นมะพร้าวสามต้น
อ๋อเอาตรงนี้ดิเอา จอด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 
เท่าไหร่น้องชาย
อ่า
อืม
เก้าสิบบาทครับเฮีย
เก้าสิบบาท
อ่า
เก้าสิบบาทดูฟรีเท่าไหร่
ช่วยเต็มที่เลยยี่สิบ
ยี่สิบมีหกสิบเป็นแปดสิบพี่ดม
เหลือแค่
น้ำบาทสี่บาทบ้าโอ้ให้หมอนวดหมดมีแปดสิบ ถอยหลังไปสิบบาทพอดีแปดสิบ
ถอยหลังอีกสิบบาทเลยครับ
ก็แปดสิบไง โอเค
ได้ครับเฮียได้
โอเค
อย่าเกินสิบบาทนะ
โอเคอ่าถอย
ดูให้ดูให้
ถอย โอ้
โอเคตรงนี้เลยตรงนี้เลยโอเคเป๊ะเป๊ะนิสัยดีอย่างนี้ต้องเจอกันอีก
อ่ะพี่ โอ้ยถึงสักที
บ้านพี่แล้วพี่ผมถึงแล้วพี่
ไก่เยี่ยวรถนังแกงกูเนี่ย
โอ้ไม่ใช่ผมแน่นอนพี่โดนเยี่ยวพี่
โอ้ย
น่ากินเหล้า
ผมชื่อบริสุทธิ์ ผมจะไปพระรามเก้าพลาซ่า
ครับครับครับ
ไปไหน ผมไม่เชื่อบริสุทธิ์ คนเบรกทำไมล่ะ กำลังผูกเชือกรองเท้าอะไรไง แล้วหัวกระมัมโดนกระปุกเกียร์ โดนหน้า เสียโยมไหมเนี่ย เสียโยมไหม เสียโยมเปล่า